สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
ความรู้สึกวันนี้นะคะเมื่อเช้ามีพิธีหมั้นค่ะ
ใช่ค่ะ ก็เมื่อเช้าปางกับพี่ชอนมีทั้งพิธีหมั้นเป็นทั้งรดน้ำสังยกน้ำชา แล้วก็พิธีฉลองที่เพิ่งผ่านไปเมื่อกี้นี่เลยค่ะ แล้วก็มาเจอพี่ๆก็ ดีมากดีกว่าที่คิดไว้หายตื่นเต้นหมดทุกอย่างเลย เพราะว่าออกมาทุกอย่างได้ดีมากๆค่ะ
อย่างความรู้สึกของเราก่อนมาถึงวันนี้เราตื่นเต้นขนาดไหนยังไงบ้างคะ
ตื่นเต้นมากหนูกินยานอนหลับทุกวัน <laughs> ไม่ดีนะคะคุณผู้ชม ไม่ดีค่ะ ตื่นเต้นจริงๆตื่นเต้นคิดเยอะ วางแผนเยอะนั่นนู่นนี่เลยเพราะว่าไม่อยากให้เขาเหนื่อยอยากให้เขาแบบมาหล่อๆเลย
ค่ะ
เราก็เลยจัดแจงเองทุกอย่าง
ทั้งหมดคือเราดูแลเองหมดเลย
ใช่ร่วมกับ organize ค่ะ ใช่
อย่างพอวันนี้มันเป็นไปตามฝันหรือแบบตามคอนเซ็ปต์ที่เราวางไว้เลยไหมคะ
ใช่ พี่คิดว่าหนูจะหวานขนาดนี้ไหมคะ จริงๆ หนูเป็นคนหวานนะคะ <laughs> ต้องบอกก่อน <laughs> เป็นอย่างที่คิดหมดเลยค่ะ
อย่างความรักของเราทั้งคู่กว่าจะมาถึงวันนี้เราแบบ
ใช่
ได้ผ่านอะไรกันยังไงกันมาบ้างค่ะเล่าให้ฟังนิดนึง
ครับ
ให้พี่ชอนเล่าให้ฟังบ้างดีกว่า
อ๋อได้ครับก็
แฟนหนูชื่อชอนนะคะ ทุกคนคะอยากไป
<laughs> ครับก็จากวันที่เจอกันนะครับจนถึงวันนี้ก็3ปีแล้วครับ นะครับก็ ผ่าน เหตุการณ์หลายๆอย่างนะครับผ่าน ไม่ได้มีแต่ความสุขครับ เราใช้คำว่าร่วมทุกข์แล้วก็ร่วมสุขมาด้วยกัน พอสมควรแล้วจนถึงวันนี้ครับก็ คิดว่าถึงเวลาเหมาะสมนะครับที่จะได้ ทำพิธีนะครับให้เป็น
เหมือนอยู่บนเวทีเลย
ทางการ
เหมือนบนเวทีเลย
เหมือนอยู่บนเวทีเลย
ทำไมถึงเลือกพี่มะปรางเป็นคู่ชีวิต
ทำไมถึงเลือกนี่คำถามเดียวกับพี่เดี่ยวเลยนะคะ
ครับ ก็ปกติครับถ้าเป็นผู้ชายใช่ไหมครับเวลาที่เราคุยกับแฟนนะครับคุยกับคนรักเราเรามักจะถามว่า หรือไม่เรามักจะบอกซะมากกว่าครับว่าเรา จะทำให้มีความสุขนะผมจะทำให้คุณมีความสุขนะ แต่ว่าผู้หญิงคนนี้ครับเขาตอบผมกลับมาครับว่า ทุกข์ก็ได้ นะ
ไม่ต้องสุขตลอดหรอกทุกข์บ้างก็ได้
ไม่ต้องสุขตลอด ทุกข์บ้างก็ได้นะครับก็เลยมั่นใจครับ
ว่ารับความทุกข์ได้ ไม่ใช่ไม่ใช่รักไม่ใช่
ไม่ใช่ไม่ใช่ไม่ใช่
ไม่ใช่
คือชีวิตคู่ครับมันมีทั้งสุขและทุกข์นะครับเป็นเรื่องปกตินะฮะ แต่ถ้าเราจะมีความสุขให้ได้มากกว่าความทุกข์เราก็ต้อง ร่วมทุกข์เป็นด้วยนะฮะ งั้นผู้หญิงคนนี้ผมก็มั่นใจครับว่าไม่ว่าจะเป็นเรื่องอะไรก็แล้วแต่อุปสรรคแบบไหนก็แล้วแต่ เราจะผ่านไปได้ทุกเรื่องครับ
เขาเข้ามาเติมสีสันในชีวิตของคุณชอนยังไง
อ๋อแน่นอนครับเดิมทีผมแทบจะขออนุญาตนะครับแทบจะไม่ค่อยได้ติดตามสื่อหรือแบบว่าดูทีวีเป็นประจำเพราะว่าเรียนแล้วก็ทำงานมาตลอดนะครับตั้งแต่รู้จักเขาก็นะครับตอนนี้ Instagram ก็เริ่มแล้วครับ
อันนี้คือเราให้เขาเราให้เปิดให้เขาเล่นหรือเปล่า
เขามีอยู่แล้วใช
อ๋อ
แต่ไม่
่
แต่ให้อัพมากขึ้นใช่ไหม
เล่น
ใช่เพราะเราแท็กไง เราก็แบบพี่ทำไมไม่ repost หนูเลยอะ เขาก็ลำบากเขาเราก็เลยต้องเล่นกลัวเราน้อยใจอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
พอพี่ชอนคบคนในวงการต้องปรับตัวมากขึ้นไหมคะ
แทบไม่ต้องปรับตัวครับผมคิดว่าเพราะว่า ตัวเขาเองนะครับเพื่อนเพื่อนเขาเองเนี่ยน่ารักทุกคนเลย นะครับ ไม่ว่าจะ เรียกว่าพูดชื่อได้ไม่หมดอะครับน้อง อย่างเพื่อนเจ้าสาววันนี้นะครับน้องคิมเบอรี่นะครับน้องคิมนะครับ
พี่เอ๋พี่แพง
ใช่
หลายๆท่านเป็นเพื่อนในวงการที่นิสัยแบบเดียวกันเขาก็เลยชินกับปางแล้วคือเขาปรับตัวกับปางก่อน
อ่า
<laughs> เขานี่ก็ประหลาดแล้วอะไรอย่างเงี้ยค่ะก็พอเจอเพื่อนก็ไม่ปกติเลยไม่ประหลาด
ถามมะปรางค่ะว่า
ใช่
ตอบรับรักผู้ชายคนนี้เพราะอะไร
ตอบ
ตอบรักผู้ชายคนนี้
รับ
รับรักอ่ะรับรัก
เพราะอะไร
ได้ยังไงอย่างเงี้ยเหรอคะทำไมอย่างงี้ใช่ไหม
ทำไม
เขาเป็นคนน่ารักมากพี่ ละมุนอบอุ่นใจดีพึ่งพาได้แบบ เหมือนปลอมอ่ะแบบเฮ้ยมีอย่างนี้จริงเหรออย่างเงี้ยเอามีนะ เนี่ยแบบเป็นอย่างนั้นเลยอ่ะ เอ้ยคุณพ่อ จริงค่ะเขาเป็นคนน่ารักจนหนูแบบ บางทีหนูเบื่อหนูอยากทิ้งตัวหนูก็สามารถพิงหลังไปที่พี่ชอนได้เลยคือ พี่ชอนเป็นความละมุนสูงสุดในชีวิตแล้วอ่ะ
ด้วยความเราสองคนอาจจะแบบต่างขั้วเนาะ
หรอเราเป็นคนเรียบร้อยนะ
มันต้องปรับเข้าหากันเยอะไหมคะตลอดเวลาที่รู้จักกันมา
ตอนแรกคิดว่าเยอะ ตอนหลังอะหนูฟังอย่างเดียว หนูไม่ได้พูดเลยค่ะ หนูก็งงนะ ไอ้ตอนแรกเราก็เปิดฉากมาพูดกันเปล่าเปล่าเปล่าเขาก็นั่งฟังค่ะหนู ค่ะปีแรกเท่านั้นอะหลังปีที่สองมาหนูก็ค่ะพี่ ค่ะ
คือได้เห็นมุมต่างๆกันมากขึ้น
ดีมาก ใช่ละลายพฤติกรรมไม่เหลือการเพดานเพดานไม่มีกำแพงอะไรแล้วตอนนี้ละลายหมดแล้วค่ะก็เลยปรับได้ละ
โมมาไหมคะ
โมมาไหม
มูอะมูแต่
มูสายมูสายมู
ได้ยินว่าโมมาไหม ตกใจเลยอะ โมมาไหมเหรอคะพี่ชอนเป็นคนที่ไม่ได้มูอะ เออว่ะ อุ๊ยขอโทษค่ะ เออเออเลือกเองเลยอะ แบบตอนแรกที่เจอก็แบบไม่คิดว่าคนนี้ไม่ใช่เพราะว่าไม่ใช่สเปค ขาว ชอบแบบเกมวลินทร์อย่างเงี้ยนะ นักข่าวมาข่าวเลยแบบโอ้มุงมิงด้วยเป็นคนมุงมิงอบอุ่นอะไรอย่างเงี้ย ไม่ใช่สเปคของเรา แต่พออยู่ไปเรื่อยๆหนูไปชอบเขาตอนไหนแบบไม่ลืมหูลืมตาก็ไม่รู้ จริง พี่อะ
เหมือน
เออยิงคำถามเองอะ
เออเหมือนจะบอกว่าผู้ชายตลอดเลยไม่ได้
อยากรู้อะไรถามเขาเลย
พี่อะ
ก็อย่างที่เรียนไปครับว่า เก่งครับครบทุกด้านแล้วก็ไว้วางใจได้ทุกเรื่องนะครับมั่นใจว่าเขากับผมเองเนี่ยก็จะ มีความสุขนะครับเช่นเดียวกันกับกำลังใจที่เพื่อนๆนะครับที่วันนี้มาก็วันนี้มากันเยอะมากเยอะแบบ ไม่มีโอกาสได้ต้อนรับให้ครบทุกคนเลยนะครับมีทั้งญาติพี่น้องเขามีทั้งเพื่อนมีในวงการพี่ๆที่มาด้วย
ใช่ รวมทั้งพี่ๆที่มาด้วย ค่ะ
ก็จะ
นะ
ให้สัญญานะครับแล้วก็ ดูแลเขาให้ดีที่สุดเหมือนที่ทุกๆคนรอบๆตัวเขาเนี่ยให้ความเอ็นดู ให้ความรักมาครับ
สรุปแล้ว
<laughs> สรุป
เมื่อกี้หนูร้องไห้จนพี่ชาติต้องซับหน้าหนูไม่รู้ยังไงเลยค่ะบนเวทีอ่ะใช่
มันมี moment อะไรที่แบบกั้นน้ำตา
โอ้ตอนแรกหนูคิดว่าหนูเตรียมคำพูดมาในหัวแล้วจะพูดอะไรบ้างอะไรเงี้ยเนาะสปีดต่างๆ พูดได้ว่าหนูจะดูแลพี่ค่ะ แล้วก็ร้องอย่างเดียวเลยอะ พี่จนพี่เดียวบอกว่า สัมภาษณ์พี่ผู้ชายก่อนแล้วกันครับสัมภาษณ์พี่ผู้ชาย <laughs> นี่ก็พูดเก่งเลย
พูดใหม่เหมือนเมื่อกี้อีกรอบ ไอ้ที่เราเตรียมมาอาจตอนนี้อาจจะแบบความตื่นเต้นอาจจะหายไปแล้วไง
สิ่งที่เราเตรียมมาเมื่อกี้
อุ้ยแม่มันก็ร้องอีกไหม
ได้อยากได้ช็อตนั้น
เอออยากได้ feel
ก็ จริงๆตั้งใจมากที่ตั้งใจจะเป็นภรรยาที่ดีของพี่ จะดูแลพี่ครอบครัวพี่แล้วก็ จะเป็นเหมือนเดิมที่เป็นมาแต่จะน่ารักขึ้นกว่าเดิม จะเป็น จะเป็น partner พี่ในทุกมิติ แล้วก็อย่างที่บอกไปว่า เวอร์ชั่นไหนของพี่ก็ตามอ่ะหนูชอบหมด ถึงจะเป็นเวอร์ชั่นเต้นเมื่อกี้หนูก็ชอบ
<laughs> ขอบคุณค่ะ
ก็ จะอยู่ด้วยตลอดไปนะจ๊ะ
เหมือนกันค่ะ
พี่จอนเหรอครับมีคำมั่นสัญญายังไงบ้างครับให้กับ
ครับ ก็จะสัญญาครับแล้วก็ดูแลผู้หญิงคนนี้ให้ดีที่สุดอย่างที่พูดไว้นะครับแล้วก็ เพื่อจะตอบแทนบุญคุณนะครับทุกคนที่มาร่วมงานในวันนี้รวมถึง กัลยาณมิตรนะครับรอบๆตัวเขาที่ให้กำลังใจมา ก็คือเขามีค่าขนาดนี้ครับผมก็ต้องดูแลให้ดีที่สุด ครับ
อ่ะแต่ที่สะดุดตาก็ต้องแหวนละค่ะ
เออขอโชว์นิดนึงได้ไหมคะมันแสบตาแบบโอ้ตอนนี้ตาจะบอดแล้วจ้า
แสบตา
พี่ชอนให้มาค่ะ
อ่า กี่กะรัตคะอันนี้
แหวน
เป็น2 กะรัตครึ่งน้ำร้อยครับผม
โอ้
มีความหมายพิเศษยังไง
ก็เขาเป็นคน ชอบดอกไม้นะฮะก็เลยพยายามทำให้ออกมาเนี่ยเป็นแบบเป็นดอกไม้นะครับจะได้มีดอกไม้ติดตัวตลอด
จริงๆก็คือมูด้วย <laughs> เราดูมีแบบดูมีการดูดวงว่าจะทำเครื่องเพชรยังไงให้เสริมคู่รักอะไรอย่างเงี้ย
อ๋อ
นี่ก็เป็นเพชรมูนี่ก็เป็นเพชรสีน้ำตาล
ทั้งคู่ใช่ไหม
อ่ะโชว์คู่ใช่ของปางก็จะเป็นลายจริงๆไปถ้าเกิดใกล้ๆก็จะเป็นลายเหมือนไขว้เป็น infinity ไขว้ๆใช่ ก็มูนะคะ <laughs> ก็คือดูมาว่าอะไรเสริมกันอะไรอย่างเงี้ยแหวนเป็นแบบไหนเข็มกลัดเป็นแบบไหนอะไรอย่างเงี้ยค่ะที่ร้านเขานะคะ ฝากด้วยนะคะที่ร้านเพชรของเขา ใช่อ๋อเลยใช่
อย่างแผน มีทายาทมีน้องอะค่ะตั้งใจมีเลยไหมคะ
ก็จริงๆตั้งใจจะมีนะครับ เดี๋ยวทีนี้มีสถานการณ์นะครับช่วงนี้โควิดนี่ก็ห่างหายจากการเที่ยวมาพอสมควร นะฮะอย่างแรกที่ทำก็คือคงต้องบินไปเที่ยวก่อน <laughs> แล้วถึงจะกลับมานะครับมา
เที่ยวก่อนได้อะไรเป็นของแถมว่ากันนะคะพี่
ไปไหนคะวางแผน
ๆน้องว่าจะไปอังกฤษค่ะเพราะว่าไปเจอกันครั้งแรกที่อังกฤษ ตอนแรกว่าจะไปถ่ายพรีเวดดิ้งที่อังกฤษแต่ว่าเอ๊ะโควิด
ไม่ทัน
อืม อะไรนะคะ
ไปช่วงไหน
กรกฎาค่ะ ประมาณนั้น ถ้าไปได้
ซัมเมอร์ครับ
ใช่
แต่อย่างถ้ามีแผนมีน้องก็คือเรื่องการละครอะไรอย่างนี้ไม่กระทบ
ใช่น้องว่าอีกสักปีสองปีค่ะเพราะน้องรับละครอยู่
อ๋อ
<laughs> ใช่น้องเพิ่งรับละครใหม่มาอีกเรื่องสองเรื่องด้วยค่ะ
เปลี่ยนชื่อ ทั้งชื่อทั้งนามสกุลมีเพิ่มเติม
สวัสดีค่ะ ปรางกุลภัสสรเสณีตันติภากุล ไทยแลนด์ ฉันเองค่ะทุกคน
มูเหมือนกัน
อยากจะแจ้งทุกคนที่เรียนมาวันนี้คืองานแต่งงานคือเรื่องหนึ่งอยากจะแจ้งว่าเปลี่ยนชื่อแล้วค่ะ มันมีที่มามานานนานแล้วค่ะ จริงๆมีหมอดูอะไร เรามีหมอดูรอบตัวเนาะไม่ใช่แค่1 2 3 4เรามีเป็น10เนาะ10คนก็ทักให้เปลี่ยน10คนหนูก็ใจแข็งมาตั้งแต่เข้าวงการ แต่พอเขาทักเรื่องซ้ำๆกันอยู่เรื่องหนึ่งคือเรื่องพ่อ เพราะว่าปางอะไม่เคย อยู่บ้านเดียวกันกับพ่อเลยพ่อจะอยู่ทำงานอยู่ที่นึงสมมติพ่ออยู่ภูเก็ตปางอยู่กรุงเทพพ่ออยู่เขาใหญ่ปางอยู่กรุงเทพอะไรเงี้ยค่ะ เนี่ยพ่อกลับมาอยู่ด้วยกันเขาบอกว่าถ้ายังเป็นชื่อนี้แบบมันจะชงกันกับพ่ออย่างเงี้ยค่ะมันจะทำให้พ่อ แบบ ไปนะว่ามันจะถึงขั้นไปเลยเหรอ เออ ปีที่แล้วพ่อหนูหัวใจวาย หนูก็เลยแบบเฮ้ยคือเขาเพิ่งกลับมาอยู่กับหนูได้แค่3 เดือน
ใช่ไม่นาน
3 เดือนนะคะแล้วหัวใจวายเลยอะหัวใจวายแบบไปเลยอะแบบเฮ้ยมันเกินไปมันรับไม่ได้อะมันเกินเหตุแล้วพอหลังจากที่พ่อผ่านเหตุการณ์นั้นมาได้อะค่ะปังก็เลยรู้สึกว่าปังไม่อยากมีความเสี่ยงอะไรเลย ไม่แล้วแบบไม่กล้าหรอกพูดมือเรียนแบบไม่กล้าเลยอะก็เลยแบบเออถ้างั้นเอาแค่ชื่อก็ไม่เห็นเป็นไรมั้งเพราะว่าเดี๋ยวจะ แต่งงานด้วยก็ให้พี่ๆ หมอหลายๆท่านหลายๆท่านด้วยนะ <laughs> ดูว่าหนูจะแต่งงานด้วยหนูจะให้พ่อแข็งแรงด้วย support สามีด้วยเนี่ยมันต้องเป็นชื่อประมาณไหนอะไรอย่างเงี้ยก็เลยออกมาเป็น กุลภัสสรเสณีตันติภากุลนะคะทุกท่าน ถ้าเหนื่อยเรียกหนูปรางก็พอค่ะ ค่ะ ค่ะ
เราจดทะเบียนเลย
หนูขอเอาไว้ก่อนค่ะ
อย่าง
ขอเอาไว้ก่อน ไปดู
รอเลิกหรือว่า
อ้าวไม่รู้อีกแล้ว <laughs> เอาไว้ก่อนเอาไว้ก่อนได้เลิกได้งานหนูจะถ่ายโชว์ค่ะ
อ่า
อาจจะเป็นนามสกุลด้วยไหมคะที่ตั้ง
ไม่แต่นามสกุลหนูไม่เปลี่ยนเพราะว่าหนูปั้นมานานมากนามสกุลเนี้ยโห เกือบ2 เดือน3 เดือนกว่าจะได้ชื่อนามสกุลเนี้ยค่ะใช่แล้วพ่อก็เป็นต้นตระกูลให้ด้วยเพราะว่าหนูก็เปลี่ยนพ่อก็เปลี่ยน
อ๋อเรือนหอนะคะ
อืม เรือนหอ
ครับ
ชอน
<laughs> เอาพี่นะอ๋อโอเค
ยังไงบ้างคะ
ครับก็ได้มีการ ซื้อที่ดินไว้แล้วนะครับก็เหลือแต่ ก่อร่างสร้างบ้านด้วยกัน
ช่วงนี้ก็รับงานหมดนะคะพี่ๆ
วางไว้กี่หลักคะ
เอาแบบไม่รวมที่มันก็ไม่ถึงอย่างนั้นนะคะใช่ ก็ได้อยู่จ้างงานได้นะคะ จ้างรับงานยังไม่ท้องค่ะ <laughs>
โอเคค่ะ
ขอบคุณมากเลยครับ
ขอบพระคุณพี่ๆนะคะขอบพระคุณมากๆเลยค่ะ
ติดตามข่าวบันเทิงได้ที่NineEntertain ทุกช่องทาง กดไลค์กดแชร์ด้วยเนาะ